ผมเองผมก็อยู่ในคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติ
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นคณะกรรมการที่ที่ดูแลรับผิดชอบ ต่อการแก้ไขปัญหาของสหกรณ์ทั้งระบบเนี่ยสูงสุดตอนนี้เราก็กำลังแก้ไขกันอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าที่ที่เสียหายนี่มันมีไม่เยอะนะหนึ่งหรือสองแห่งจากจำนวน
ค่ะ
แปดพัน
อืม
ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะแต่เผอิญมันเกิดขึ้นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะน้อยหรือมากเนี่ยมันก็ทำให้
ก็ ก็พอสมควรอยู่
กระทบต่อภาพลักษณ์
ก็เลยเป็นข่าวครึกโครมอยู่
เป็นเพราะคนหรือเป็นเพราะกรรมการ
คึกโครม ผมคิดว่าเป็นเป็นเพราะผู้บริหาร
ตามข่าวคือเป็นเพราะคนคือปล่อย
เป็นเพราะคนไม่ใช่ระบบ
ปล่อยปล่อยกู้
เห็นบอกกู้ไปแล้วไม่ยอมคืน
ปล่อยกู้คนในกันเองด้วย
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีการปล่อยกู้คนในใช่
คือกู้ไปแล้วไม่จ่ายคืน
แล้วก็มีการสวมชื่อ
นะ มัน
ใช่ไหมที่ท่านบอก
สวมสิทธิ์กันด้วยอืม
มันมันมีหลายอย่างนะซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่อยากจะไปพูด
อ่า เดี๋ยวจะไปกระทบ
ครับ
มากเดี๋ยวจะไปกระทบเขา
รูปคดีเขา
แต่ก็ต้องรู้ไว้
นะ ฮะพอรู้ไว้แค่นั้นเอง
เราในฐานะที่อยากสมมติว่าเราจะเป็นสมาชิกอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้เพราะว่าการออมมันสำคัญ
ครับ ครับผม
ถ้าไม่มีการออมก็ไม่มีการพัฒนาถูกไหม
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
แบบนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวกลัวกล้าๆอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจมันก็
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
เป็นก็เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งใช่ไหมฮะต่อต่อการที่จะพัฒนาได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าไม่มีทุนจะทำอะไรไม่ได้
ใช่
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
อืม
ก็เรียกว่าการออมนี่เป็นส่วนสำคัญยิ่งนะคะก่อให้เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ที่เราได้มานั่งคุยกันด้วยเนี่ยนะคะ ก็ต้องมาถามถึงเรื่องของ เอ ซี ซี ยู ลุงเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
นั่นน่ะสิ นะคะ อันนี้ก็ต้องถามดรนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะที่เรามาคุยกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าดรเฉลิมพลนะเพิ่งจะได้รับรางวัลนักสหกรณ์ดีเด่นระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
อืม
จากการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ของสมาพันธ์ เอ่อ ขออภัยค่ะ ของสมาคมสมาพันธ์สหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตในเอเชีย นี่แหละชื่อย่อออกมาแล้ว
ครับ
เอ ซี ซี ยู สิบห้ากันยายนที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
เอ ซี ซี ยู คือองค์กรอะไรคะ ดร
เอ่อ เอ ซี ซี ยู เนี่ยเป็นชื่อย่อนะชื่อเต็มเต็ม
ยาวมากเลยค่ะ
ชื่อเป็นภาษาไทยก็กี้ก็คือสมาคมสมาพันธ์สหกรณ์ออมทรัพย์
สมาพันธ์สหกรณ์ออมทรัพย์
และเครดิตในเอเชีย
ครับ
ค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษตัวย่อที่มาของ เอ เอซี
ค่ะ
A นั่นก็คือตัว Association
อืม ค่ะ
นะ of ASEAN
ค่ะ เอ ที่สองเลยนะคะ
นะ A ที่สองก็คือ ASEAN
ค่ะ
ครับ
of เอ่อ Confederation ก็คือเป็นเรื่องของสมา
คอน ค่ะ
สมาพันธ์
พันธ์
ที่รวมกัน
อืม
นะที่รวมกัน
ค่ะ
นะ of
เครดิตยูเนียน
Credit Union ก็แปลว่าเป็นที่รวมของบรรดาสหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตยูเนียน
อืม แห่งเอเชีย
ในภูมิภาคเอเชียและ
เอเชีย
อืม
แปซิฟิก
ครับ
อืม
นะซึ่งซึ่งผมได้พูดตั้งแต่ที่แรกว่าเราพูดเฉพาะในเมืองไทย
ค่ะ
ฮะ
เรามีสหกรณ์อยู่เจ็ดประเภท ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ประเภทที่ที่ผมรับผิดชอบผมเป็นประธานอยู่ก็คือเป็นประเภทออมทรัพย์
ออมทรัพย์
อืม
บ้านเราเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีสองอันเลยก็คือเครดิตยูเนียนด้วยแล้วก็ออมทรัพย์ด้วย
อืม
ค่ะ
บางประเทศเนี่ยแถวแถวยุโรปแถวอเมริกาเนี่ยเขาจะมีประเภทเดียวเรียกว่าเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนียน
อืม
แต่ทางแถวเอเชียเนี่ยก็จะมีสอง
ค่ะ
สองแบบก็คือบางประเทศเรียกเอเชียเรียกเรียกว่าออมทรัพย์บางประเภทเรียกว่าเครดิตยูเนียน
ค่ะ อืม
บ้านเรามีทั้งสอง
ค่ะ
นะฮะซึ่งการการตั้งสมาคมอันนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะต้องการที่จะให้สหกรณ์ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกได้มีโอกาส ช่วยเหลือเชื่อมโยงกัน
อืม
อืม
สร้าง connectivity หรือว่าสร้างเครือข่าย
เหมือนถ้าแบงก์เขาก็จะมี World Bank
ใช่ครับ
อา
ครับก็ในระดับของเราก็คือสหกรณ์ขั้นประถมก็คือสหกรณ์อย่างของท่านเนี่ยเนชั่น
ค่ะ ค่ะ
รวมกันขึ้นไปเรียกว่าเป็นชุมนุม
อืม
ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์
คือหลาย ๆแห่งมารวมกัน
ครับ
สเต็ปที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง
ก็หลายๆสหกรณ์รวมกันเป็นชุมนุม
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็ชุมนุมหลายๆประเภทรวมกันในประเทศไทยเรามีสันนิบาต
ที่ทั้งเจ็ดประเภทเนี่ยอะไร
เป็นสันนิบาต
สันนิบาตอ๋อ
อา
สหกรณ์
ครับ
สันนิบาตก็เป็นเป็นเหมือนองค์กรสูงสุดสหกรณ์ในประเทศไทย
อืม
อืม
นะมีสันนิบาตมีชุมนุมแล้วก็มีสหกรณ์แล้วก็ไปสมาชิกอันนี้คือภายในประเทศเมื่อออกไปภายนอกเนี่ยทุกๆประเทศเขาก็มีเหมือนกับเรา
ค่ะ ทุก ๆ ประเทศก็มีสันนิบาตเหมือนกันมีสามระดับเหมือนกันเหมือนกัน
มีสันนิบาตมีชุมนุม
ค่ะ
มีสหกรณ์
อืม
อืม
แต่ประเภทนี้เขาอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เรามีเจ็ดบางประเภทอาจจะมีสิบสี่อย่างที่เนปาลที่ผมไป
ครับ อืม
มีสิบสี่ประเทศ
โอ้โฮ เยอะเลย
สหกรณ์บ้านเรามีแปด
ค่ะ
แปดพันนะแต่ที่ประเทศเนปาลนะเล็กกว่าเราฮะเขามีประชากรสามสิบล้านคนเรามีตั้งหกสิบกว่าล้านคนแต่
ค่ะ ค่ะ หกสิบล้าน
อืม
เขามีสหกรณ์ทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน สหกรณ์
โอ้โฮ
นะ
คนน้อยกว่าเราเท่าหนึ่งแต่
ครึ่งหนึ่งอืม
อืม
จำนวนสหกรณ์เขามากกว่าเราเฉพาะออมทรัพย์อย่างเดียวเขามี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะแต่เรามีแค่พันเดียว
ถ้าเรานับวงแชร์เราอาจจะมากกว่าเขา <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ถ้าแชร์เราอาจจะมากกว่า
ถ้าถ้าวงแชร์ด้วยอาจจะมากกว่าเขาก็ได้แต่สมาชิกไม่ได้กำหนดนี่ครับว่ากี่คนใช่ไหม
ครับ ครับ ถูกถูกนี่แหละเราแปลว่าโอกาสที่เราจะตั้งสหกรณ์ยังยังมี
เอออาจจะเป็นสัก เจ็ดคนสิบคนก็ได้
อาใช่กำลังจะถามเหมือนกันว่าที่เขาเยอะเนี่ย
โอกาสอีกเยอะเลย
แล้วก็ด้วยประชากรแค่ สามสิบ ล้าน
ก็ก็เป็นวงไม่ไม่ไม่ใหญ่
ก็นี่ไงคำว่าสหกรณ์ต้องมีสักกี่คนคะ หรือว่าแล้วแต่
ขั้น
แต่ละประเทศจะกำหนด
ขั้นต่ำเนี่ยก็คือควรจะประมาณไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยคนเพื่อให้ทำธุรกิจแล้วมันไปได้ถ้าน้อยกว่านั้นมันก็
อืม ค่ะ
จะ
มันเงิน
ก็ไปได้ยาก
ไปยากใช่ไหม
หมุนเวียนจะน้อย
ครับเงินหมุนเวียนจะน้อยเงินที่จะให้กู้ยืมกันก็จะน้อยไปด้วย
ค่ะ
อืม
แต่ที่ประเทศเนปาลผมผมชื่นชมเพราะว่าแปลว่าประชากรของเขาเนี่ยให้ความสำคัญและให้ความสนใจ
เรื่องของการออม
เรื่องของการออมแล้วก็สนใจออมโดยผ่านสหกรณ์แทนที่จะไปธนาคาร
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ใช่ไหมฮะแสดงว่าสหกรณ์เนี่ยเขาเข้าใจดีกว่าบ้านเรา
ฮะ
ค่ะ
อืม
นะก็เป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลไทยประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติเราจะได้ไปรณรงค์นะกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ครับ
ต่อไปนี้จะไปตั้งสหกรณ์หรือบริษัทที่ที่มีคนตั้งแต่ร้อยคนขึ้นไปเนี่ย
อืมฮะ
เป็นหน้าที่ของทางราชการและชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยเราก็ต้องไปชวน
อืม ฮะ
ให้เขาตั้งสหกรณ์เพราะถ้าไม่มีสหกรณ์ออมทรัพย์
ค่ะ
พนักงานที่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนก็อาจจะไม่มีเงินออม
อืม
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว
จะไปหวังธนาคารพาณิชย์บางทีก็ออมได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ แต่ทีนี้มันจะมี
ครับ
อย่างตอนนี้ก็จะมีเรื่องของประกันสังคมด้วย
ครับผม
อ่ามันจะไปบางคน โอ้โฮ แค่หักประกันสังคมก็แย่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยเราจะไปตีจุดตรงนี้ได้ยังไงดอกเตอร์
ครับ ก็ยิ่งยิ่งเป็นมากยิ่งดีผมคิดว่านะผมนี่ก็เป็นหมดนะ
เอาอะไรบ้างฮะที่ตอนนี้ทางเลือกเรา
เพราะว่าเพราะเป็นรัฐวิสาหกิจนะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพผม
นะ ทุนสำรองชีพ
อันนี้ดิฉัน
ก็เป็น
อันนี้เอาไว้
ก็เป็น
ประกันสังคมผมก็เป็น
ตอน
ก็เป็น สหกรณ์ดิฉันก็เป็น
สหกรณ์ออมทรัพย์ผมก็เป็น
เดือนหนึ่งดิฉันก็เหลือ
ดรลองเปรียบเทียบหน่อยสิฮะว่าถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมีสักหมื่นห้าก็ได้
เออ ครับ
นะเราควรจะทำไงฮะ
อ่าฐานปกติเลย
ก็เราก็ต้อง
เอาอะไรก่อน
เราก็ต้องต้องออมออมโดยผ่านสหกรณ์
ไอ้สำรองเลี้ยงชีพนี่โดนหักโดยกฎหมายอยู่แล้วถูกไหม
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยกฎหมายฮะ
แต่แล้วแต่นี่คุณไม่ประสงค์จะเข้าก็ได้
ประกันสังคมก็โดน ก็โดนกฎหมาย
สำรองเลี้ยงชีพคุณจะไม่เข้าก็ได้นะ
ครับ ประกันสังคมก็กฎหมายแต่สหกรณ์นี้โดยสมัคร
แต่แต่สหกรณ์นี่
อา
ใจ
สมัครใจนะ
อืม
หลักของสหกรณ์คือสมัครใจฮะ
เออไม่บังคับ ใช่ไหม คิดว่าถ้าสมัครใจหมดสามอันเนี่ยคนจะสมัครอันไหน
ไม่รู้แต่ดิฉันครบ ดิฉันครบค่ะ
ได้ถ้าสมัครใจสิ
คือถ้าสมัครใจก็จะเป็นสหกรณ์มากกว่า
เออ ใช่ไหม
ครับเพราะว่าขณะนี้เราสมัครใจสองงานบังคับเราก็ยังตั้งเป็นสมาชิกได้ตั้ง
อืม เป็นล้านๆเลยใช่ไหม
สองล้านเฉพาะออม
ค่ะ
อืมประกันสังคมได้ห้าแสนแปดแสนแล้วมั้งตอนนี้
ทรัพย์ นะ ครับ
เยอะค่ะ เป็นล้านแล้วค่ะ
แปดแสนละอืม
ครับนั่นขนาดบังคับนะ
ครับ
เป็นล้าน
เราสมัครใจนะ
สำรองสำรองเลี้ยงชีพก็
ครับ
เยอะ
สำรองเลี้ยงชีพนี่น่าจะดีสำหรับคนทำนะคนคนที่เพราะตอนที่
เพราะว่าบริษัทจะจ่ายสมทบ
ตอนเกษียณใช่ไหมจะได้เป็นเงินก้อนออกมา
ถูกครับ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยนอกเหนือจากการให้พนักงานได้ออมเงินเพื่อไว้
ก็
ค่ะ
อืม
ใช้หลังเกษียณแล้วเจตนารมณ์สุดท้ายคือว่าการช่วยในเรื่องของภาษี
นะ
อืม
ภาษีทั้งในในเรื่องของการสะสมแต่ละปี
ค่ะ
ครับ
สามารถเอาไปหัก
หักลดหย่อนได้
หย่อนลดหย่อนภาษีได้
ตอนเกษียณล่ะ
แล้วก็ตอนเกษียณเงินก้อนสุดท้ายซึ่งเป็น
ไม่หักใช่ไหม
หักหักได้ด้วย
ยังหักอีก
ยังหักได้อีกด้วยนะ
โม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าเข้าเข้าอยู่ในระบบกองทุนบำเหน็จเหมือนเดิมเนี่ย
ค่ะ
เงินก้อนสุดท้ายถูกภาษีหักเป็นแสนนะฮะ
โอ้โฮ
แต่ถ้ามาเข้าระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้รับการยกเว้น
ไม่ต้อง
ค่ะ
อืมฮะ
แล้วถ้ามาเข้าระบบออมทรัพย์ล่ะคะ ดอกเตอร์
ออมทรัพย์เนี่ยถ้าเป็นการออมโดยการถือหุ้นเราก็ได้รับการยกเว้นไม่เสียภาษี
อืม
ในขณะนี้ก็คือเงินปันผลที่ได้ทุกปีทุก
อืม ก็ไม่
ค่ะ
ปี
ต้องเสียภาษี
ไม่ต้องเสียภาษี
อืมครับ
เงินเฉลี่ยคืนที่ได้จากดอกเบี้ยเงินกู้ที่เราจ่ายไปสิ้นปีสหกรณ์คืนให้กับสมาชิก
ครับ อืม
ก็ไม่ต้องเสียภาษี
ครับ
นะเพราะถือว่ารัฐบาลต้องการที่จะส่งเสริมระบบสหกรณ์
ครับ
ค่ะ
นะให้ให้ก้าวหน้าขึ้นนะครับเมื่อกี้เราพูดพูดกันค้างในเรื่องของ เอ ซี ซี ยู
ค่ะ
นะก็หมายความว่าเป็นองค์กรที่ที่คนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกที่อยู่ในประเภทออมทรัพย์และเครดิตยูเนียน
ของของสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับใน
ค่ะ
กับเครดิตยูเนียน
แต่ละประเทศ
ก็ออมทรัพย์นี่แหละ
เห็นคล้ายๆกันฮะว่าเฮ้ยเราน่าจะมีการ
ค่ะ
อืม
ตั้งองค์กรสูงในระดับภูมิภาค
ครับ
ในในเอเชียและแปซิฟิกขึ้นมานะตั้งขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงปัจจุบันนี้ก็ สี่สิบสอง ปี ถือว่าไม่น้อยนะ
ไม่น้อยค่ะ เข้ามา
สี่สิบสอง ปี
จะครึ่งศตวรรษแล้วนะคะ
ฮะ ฮะเพราะสมาชิกของ เอ ซี ซี ยู หรือว่าสมาคมสมาพันธ์สหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตในเอเชียเนี่ย
ค่ะ
สมาชิกที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกของ เอ ซี ซี ยู ได้เนี่ยไม่ใช่เป็นของ nation
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของผมไฟฟ้าแต่ต้องเป็น ตัว Federation ก็คือชุมนุมสหกรณ์
อ๋อ
ในประเทศไทยเนี่ยเป็นได้สองชุมนุมก็คือชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด
ค่ะ ค่ะ
และชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น เอ ซี ซี ยู เนี่ยดูชื่อใหญ่แต่จำนวนสมาชิกอาจจะไม่เยอะ
อืม
เราเรามีสมาชิกสามัญ
ค่ะ
อยู่แค่สิบสองประเทศ สิบ สิบประเทศมีสิบสององค์กรสิบสองชุมนุมเพราะมันเป็นระดับประเทศไง
อืม
ค่ะ
ประเทศหนึ่งจะเป็นได้แค่อันเดียว
ก็เหมือนแต่ละประเทศก็จะมีตัวแทนได้สักหนึ่งหรือสอง
หนึ่งหรือไม่เกินสอง
อา
แล้วก็เขาก็ยังเปิดรับสมาชิกสมทบ
ค่ะ
เช่นอย่างของเนชั่นสนใจอยากเป็นเป็นสามัญไม่ได้ต้องเป็นสมทบ
ค่ะ อืม
นะฮะมีอีกประมาณยี่สิบกว่าสหกรณ์ที่เข้าไปเป็นสมาชิกสมทบ
ค่ะ
แล้วก็มีสมาชิกประเภทที่สามที่ว่าเป็น supporter member ก็คือสมาชิกที่สนับสนุน
สนับสนุน ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราเราไม่จำกัด ทั้งในเอเชียก็ได้ในยุโรปก็ได้ในเอ
เอ ซีซี ยูจะมีประโยชน์อะไรกับ เราคนฝากสมาชิก
เอ ซี ซี ยู เนี่ยจะจะมีประโยชน์สำหรับขบวนการสหกรณ์เพราะว่าองค์กรนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้การสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาอบรม
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนานะฮะเพราะว่า เอ ซี ซี ยู ไม่ไม่ไม่ได้ทำธุรกิจ
ค่ะ
เป็นองค์กรที่ไม่ได้ทำธุรกิจเหมือนสหกรณ์ขั้นประถมหรือไม่เหมือนเหมือนกับชุมนุมชุมนุมแล้วก็ทำธุรกิจมีกำไรแต่ เอ ซี ซี ยู ถ้าผมจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับสันนิบาตสหกรณ์บ้านเรา
ค่ะ
นี่ต้องคุยอีกยาวใช่ไหม
ยาวมากเลย
ต้องยาวอะ
ท่าทางงั้นเดี๋ยวพักสักครู่ดีไหม
น่าจะยาว
ดีค่ะ
พักสักครู่ก่อนดีกว่า
อะนะคะ
ครับ
อืม
ช่วงนี้พักกันสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาทำความรู้จักกับ เอ ซี ซี ยู กันต่อ แล้วก็มาย้ำกันอีกทีหนึ่งค่ะว่าทำไมเราทุกคนถึงต้องออม แล้วทำไมควรจะออมในสหกรณ์ออมทรัพย์ พักกันสักครู่ค่ะ